อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องหนึ่งมาจากที่การที่เราอะอยู่ทั้งสองประเทศ มันทำให้เราอะเห็น beauty standard ที่ต่างกัน เพราะก่อนที่เราไปเยอรมันเราก็มีความแบบฉันจะไม่โดนแดดนะ เพราะว่าสวยก็คือขาวต้องขาวต้องผอม แต่พอไปอยู่เยอรมันเราก็แบบไปเช็ค beauty standard ของเขาที่แบบนิตยสารเขาทำไมนางแบบยังเป็นสิวยังแบบยังเป็นกระอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปอยู่ที่นู่นอะมันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอะความสวยมันต่างกันมันขึ้นอยู่กับสังคมวัฒนธรรมแล้วก็สื่อ ที่เขาตอกย้ำว่าอันเนี้ยคือสวยคืออะไรค่ะ การเป็นศิลปินผู้หญิงที่ต้องมาอยู่ในวงการศิลปะมันต้องพยายามมากกว่า เพราะว่าหนึ่งสัดส่วนน้อยกว่า มันเลยทำให้เราอาจจะถูกหลงลืมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ แล้วก็อย่างที่สองยิ่งเป็นงานของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็เป็นงาน nude ด้วย มันก็ไม่ใช่ว่าแกลเลอรี่ทุกแกลเลอรี่จะรับว่าเป็นงาน nude แล้วยิ่งเป็นภาพถ่ายมันดูจริงมาก ตอนกลับมาแรกๆอ่ะเรามาเจอคนที่แบบทำไมเป็นผู้หญิงต้องทำอย่างนั้นทำไมเป็นคนไทยต้องทำอย่างนี้ทำไมยังไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ จากที่เรามั่นๆอ่ะเราเสียความมั่นใจไปเลยว่าเรามีคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยรู้สึกหรือว่าเราที่เราทำมันผิด พอเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันผิดอ่ะมันจะมีการโทษอะไรสักอย่าง ซึ่งสิ่งที่โทษมากได้ง่ายที่สุดก็คือโทษตัวเอง สังคมเราจะเป็นประเภทแบบฉันขอให้ฉันได้พูดอะไรสักหน่อยเถอะที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีอ่ะเรามีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะเพราะว่าเราเห็นข้อต่างตรงที่ว่าตอนเราที่เราไปอยู่เยอรมันเงี้ยสมมติเพื่อนเราเดินมาเราสแกนแล้วว่าเอ้ยวันนี้ผมสวยชมเลยผมสวย แต่ถ้าเป็นคนไทยจะสแกนว่าเนี่ยจะติตรงไหนดี แล้วทำให้มันเป็นเรื่องเคยชินอะ แต่ว่าพอเราอยู่แบบทำงานนู้ไปเรื่อยๆอะเราว่านู้มันเป็นเรื่องของการเปลือย เป็นเรื่องของ relationship เป็นเรื่องของระหว่างคนทำงาน คนสร้างงานคือตัวเราแล้วก็กับแบบ ให้เขาทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเขาสบายใจ เขาเห็นภาพนูตัวเองแล้วเขาแบบไม่กระอักกระอ่วนใจที่เราจะโพสต์ เป็นเรื่องที่เราสามารถดึงความเป็นตัวตนของเขาออกมาได้ผ่านร่างกายของเขาเองค่ะ ความเป็นนูดมันเพิ่มถึงเรื่องแบบ self-esteem พูดถึงเรื่องความมั่นใจในตัวเอง พูดถึงเรื่อง body เราชอบความเป็นมนุษย์เราว่าเสน่ห์ของมนุษย์คือความหลากหลาย ความไม่เหมือนกันมันคือสิ่งที่น่าหลงใหล สำหรับตัวเองเราคิดว่างานศิลปะมันมาจากที่ศิลปินคิดอะไรอยู่ แล้วก็พูดออกไปเป็น message ที่จะสื่อสาร เพราะว่าสิ่งเราที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำงานศิลปะหรือว่าระบายออกไปอ่ะมันก็คือเป็นสังคมหรือวัฒนธรรมหรือสิ่งรอบข้าง ที่มันไม่ได้แบบมีแค่แบบความสวยความงามความดี มันควรจะต้องให้คนได้ตระหนักถึงอะไรบางอย่าง ว่าตอนนี้โลกเราเกิดอะไรขึ้น